สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะฮะ พอดวอล์กอโลน กับช่องช่องนี้เลย พอดวอล์กอโลน นะครับ วันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วย เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ อีกหนึ่งเรื่องครับ อยากจะให้ support กันนะครับ ก็ ถ้าเห็นโฆษณามันขึ้นนะฮะ ยังไงก็รบกวนนะครับ อย่าไปกดข้ามมันนะครับ ปล่อยให้มันผ่านไปนะ คิดซะว่ามาไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมันก็ไปแล้วนะครับ อย่าไปกดข้ามมันเลยนะครับ ช่วย support ตรงนี้กันด้วยนะครับ อ้าวโอเคนะฮะ หลังจากหายไปนานยาวนานมากสำหรับตัวผมนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ มันไม่มีข่าวจริงๆอะเนาะ อย่างที่เรารู้ๆแล้วก็ทราบๆกันนะครับ ข่าวการซื้อขายก็เงียบนะครับ pre-season ก็เผอิญว่าต้องไปต่างจังหวัด นะก็ไม่ได้มาไลฟ์สดด้วยแล้วก็ทำคลิปด้วยนะครับ ไปต่างจังหวัดก็ ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรด้วยนะฮะ พอดี ทีมงานนะครับเขาชวนไปนะครับ แต่อ่ะวันนี้นะครับมันมีข่าวมีประเด็นก็ต้องมาเล่นมาเล่าสู่กันฟังกันหน่อยละกัน มาให้ทุกท่านนะครับในช่องนี้นะครับได้มารับฟังนะครับ แล้วก็มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นเนาะเรียกว่าแสดงความคิดเห็นละกันนะครับ ไม่มีผิดไม่มีไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะใครอยากแสดงความคิดเห็นยังไงก็ได้ แต่ขอให้อยู่ในกรอบที่มันสุภาพนะครับ ไม่หยาบคายแค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับอ่ะที่ว่ามีประเด็นมันคือประเด็นอะไรนะครับ ก็เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวาน ช่วงหัวค่ำหัวค่ำนะ มันก็มีข่าวมานะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับสนใจมาตินซูบิเมนดี้นะครับ คือเป็นจากต้องบอกว่ามันเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือทั้งหมดนะครับ เพราะว่านักข่าวระดับ tier ต้นๆ หรือว่านักข่าวที่คุ้นชื่อคุ้นหูนะครับ เกี่ยวกับวงการฟุตบอลที่เราเคยได้ยินมาเนี่ยเขาออกมาเล่นเรื่องนี้กันหมดเลยนะครับ แน่นอนครับลิเวอร์พูลกับซูบิเมนดี้เนี่ยมีข่าวมาก่อนหน้านี้และประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นข่าวพวกโคมลอยอยู่ถูกไหมครับ เพราะว่า อย่างที่เราทราบๆกันนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยณตอนนี้นะครับกำลัง กำลังที่จะเฟ้นหานะครับกองกลางเบอร์หกนะครับแต่ถามว่าซูบิเมนดี้มันตรงประเด็นไหมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ เรากำลังกองเฟ้นหากองกลางเบอร์หกนะครับมันมีข่าวมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเดซอนเองนะครับ แล้วหรือว่าจะเอาไลอันกาเฟนแบกมาเล่นซึ่งมองแล้วมันเล่นไม่ได้นะฮะกาเฟนแบกเขาบางเกินไปอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับวาตารุเอนโดเองก็ดูเหมือนว่าอาร์เนอร์สล็อตนะครับเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้จะชอบในทรงในลักษณะท่าทางการเล่นเหมือนดูแล้วมันยังไม่เข้าระบบเขา นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกกันว่ามีใครบ้างนะครับที่ออกมาเล่นเรื่องซูบิซูบิเมนดี้นะครับมาตินซูบิเมนดี้นะฮะกองกลางของเลอันโซซิดัตนะครับคนแรกนั่นก็คือฟาบริซิโอโรมาโนเองนะครับเขาก็ออกมาพูดนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพิจารณาในการคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้นะฮะมิดฟิลด์จากเลอันโซซิดัต ให้เข้ามาเป็น ตัว นะครับ ให้เข้ามาเป็นกองกลางคนใหม่ ของทีมนะครับในเวลานี้โดยค่าฉีกสัญญาของซูบิเมนดี้เนี่ยจะอยู่ราวๆนะครับห้าสิบล้านยูโร นะครับซึ่ง ลิเวอร์พูลนะตอนนี้นะครับ ก็ต้องไปเจรจาเพื่อที่จะต่อรองราคาลงมาเพราะว่าดูแล้วเนี่ยราคาเนี้ยหกสิบล้านยูโรเมื่อกี้ถ้าผมพูดห้าสิบขออภัยด้วย ในราคาที่หกสิบล้านยูโรเนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะมองว่าสูงเกินไปซึ่งนักข่าวอย่างโรมาโน่เขาก็มองว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ไม่ยินดีที่จะจ่ายในราคาหกสิบล้านนะเพราะมองว่าสูงเกินไป นะฮะอีกคนหนึ่งก็เป็นลุยส์สติลนะครับจากเมลสปอร์ตนะเขาออกมาพูดนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้วางตัวมามาตินซูบิเมนดี้เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองกลางเบอร์หกแล้วซึ่งเป็นพื้นที่ ที่ชัดเจนซึ่งจำเป็นต้องได้รับการปรับปรุง มาสักระยะแล้วโดยเกิดขึ้นหลังจากกระบวนการตรวจสอบข้อมูลและการค้นหาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะฮะ คนต่อมาครับพอจอยส์นะครับจาก The Times นะครับเขาบอกว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเฮดโค้ชคนใหม่ของทางลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับมาตินซูบิเมนดี้ซึ่งจะเป็นนักเตะครั้งแรกในช่วงซัมเมอร์โดยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์อันนี้หลักปอนด์นะไม่ใช่ยูโรนะห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์นะครับและเชื่อว่านักเตะ ชาวสเปนรายนี้เนี่ยสามารถเพิ่มความควบคุมให้กับห้องเครื่องของเขาได้ นะครับ มันก็มีอ่าพอจอยก็พูดต่อนะครับว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งในแดนกลางโดยเฉพาะ เกมรุกของเขาให้มากขึ้นและการเสริมบทบาทในตำแหน่งนะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับด้วยผู้เล่นด้านเทคนิคถือเป็นสิ่งสำคัญ นะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นเอียนดอยนะครับจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับเขาบอกว่ามาตินซูบิเมนดี้เนี่ยคือเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังพยายามคว้าตัวมาร่วมทีมนะครับสำหรับซูบิเมนดี้นะครับตอนนี้อายุเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีนะครับตำแหน่งที่ถนัดจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เขาคือตำแหน่ง กองกลางนะครับตัวตัวตัว ตัว ตัวรับนะครับกองกลางตัวรับเลยนะครับก็คืออาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะครับเขาต้องการกองกลางที่เทคนิคค่อนข้างดีนะมีความคล่องตัวในการหลบหลีกคู่แข่งนะครับในการเอาตัวรอดนะครับเพราะว่าถ้ามันโดน press หรือโดนบีบนะครับเขาจะใช้นักเตะ ที่มีความสามารถสูงๆแบบนี้เข้าไปอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งซูเบเมนดี้เนี่ยทำได้ดีนะครับทำได้ดีซึ่งเราเห็นอยู่แล้วในเกมยูโรหรือไม่ถ้าใครได้ไปดูเวลาเลอันโซเซดัดเล่นนะครับก็จะเห็นนะครับซูบิเมนดี้นะมีไอดอลนะครับ ที่ ทำให้เขาเนี่ยนะครับเล่นในแดนกลางนะครับนั่นก็คือซาบี้อลอนโซนั่นเอง นะฮะซาบี้อลอนโซถ้าใครเคยจำได้นะครับเราก็ดึงมาจากเรอัลโซเซดัดนั่นแหละแล้วก็มาโด่งดังกับลิเวอร์พูลนะครับจนไปโห นะครับเป็นพลุแตกกับเรอัลมาดริดนะครับและสุดท้ายตอนนี้แกก็ไปคุมให้กับ เลเวอร์คูเซ่นนะครับอย่างที่เราทราบกันก็คุณชายของเรานั่นแหละนะครับแต่ว่าคุณชายเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคุณชายเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยนะครับในตำแหน่งของเขาเนี่ยเขาเป็นตัวโฮบอลแต่ว่าซูบิเมนดี้เนี่ยนะครับเป็นตัวรับนะครับแล้วก็สามารถโฮบอลได้นะครับบางคนอาจจะมองว่าเอ้าก็ซูบิเมนดี้มันก็เล่นคล้ายๆแม็กลิสเตอร์เข้าใจครับเหมือนกันนะครับเป็นมิดฟิลด์แบบเดียวกันแต่ว่าอ่าแม็กลิสเตอร์เนี่ยจะเน้นรุกมากกว่านะครับการที่อาร์เนอร์สล็อตอันนี้ที่ผมมองนะการที่อาร์เนอร์อาร์เนอร์สล็อตเอาทางซูบิเมนดี้เข้ามาเนี่ยอาจจะอยาก นะครับอยากให้มีลูก โยนสั้นโยนยาวเอาตัวรอดได้ในแดนกลางนะครับ มีความสามารถอะไรประมาณนั้นอารมณ์เหมือน ถ้าใครเคยจำยุค บาร์เซโลนายุคเทพๆได้นั่นก็คือเซคิโอบุสเกตนะอารมณ์แบบนั้นคล้ายๆแบบนั้นนะครับเอาตัวรอดในแดนกลางได้แต่ว่าซูบิเมนดี้เนี่ยมีเรื่องการจ่ายบอลด้วยอะไรด้วยนั่นนั่นแหละนะครับคือจุดเด่นของตัวเขาที่ อาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของเราต้องการนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดู นะครับว่าจะเจรจาในเรื่องค่าตัวไปจบอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะถ้าหลักปอนด์เนี่ยอยู่ห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์นะครับถ้าหลักยูโรอยู่ที่หกสิบนะครับหรือว่าอาจจะมีดีลแบบ เอาคนนู้นคนนี้ไปแลกหรือเปล่านะโจโกเมส <laughs> อย่างที่เราเคยได้ยินข่าวนะโจโกเมสราคาสี่สิบห้าล้านปอนด์ นะถ้า โซเซดัดบ้าโซเซดัดบ้าๆเอาก็โหผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม <laughs> เออก็เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับสำหรับมาตินซูบิเมนดี้นะตัวนี้ดีจริงอันนี้ยอมรับเลยนะครับถ้าเอามาได้ก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากๆนะฮะก็ยังรออยู่นะครับสำหรับมิดฟิลด์เบอร์หกแล้วก็นักเตะคนใหม่ในซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะที่ยังไม่ซื้อใครนะครับแต่ก็เนี่ยล่าสุดมีข่าวแล้วว่าจะเอานะครับก็รอกันแบบเหงือกแห้งกันแล้วเนาะเออเมื่อไหร่จะมาสักทีนะครับเนี่ยคนนี้ผมว่าอาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่เราหากันกันอยู่แล้วอะซึ่งไม่จำเป็นต้องอาร์เนอร์สล็อตเองหรอกที่มองนะครับผมว่าแฟนบอลหลายๆคนก็รู้ว่ายังไงก็ต้องหานะครับเอาจริงๆวาตารุเอนโดเนี่ย แกก็ปาเข้าไปเลขสามแล้วถูกไหมเออจะมาเล่นในลีกอังกฤษที่มันหนักมันเร็วบ่อยๆเต็มฤดูกาลมันก็คงจะไม่ไหวนะครับยังไงก็ต้องหาตัวนะครับมาเล่นนะครับ เอามาเป็นตัวจริงก็ได้หรือจะมา support แต่ผมเชื่อว่าถ้ามาตินซูบิเมนดี้มาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นตัวจริงแน่นอนแล้วก็เอาวาตูรุเอนโดเนี่ยไปเป็นตัว support แก่แทนนะครับก็รอลุ้นนะครับว่าจะได้หรือยังนะฮะสำหรับนักเตะใหม่ของเรานะครับที่ชื่อว่ามาตินซูบิเมนดี้นะครับรอลุ้นกันแล้วกันนะครับเอามากันที่ข่าวต่อไปนะครับคราวนี้มาพูดถึงเรื่องกองหน้ากันบ้างนะครับมีนักฟุตบอลนะครับอดีตนักฟุตบอลแบ็คขวาของเรานะเขาชื่อว่าสตีฟนิโคนะครับเป็นอดีตแบ็คขวาของทางลิเวอร์พูลเขาออกมาเปิดเผยนะครับว่าถ้าเป็นตัวเขาเนี่ยนะครับเขาจะเลือกดิโอโก้โจต้า มาเล่นกองหน้ามากกว่าดาร์วินนูนเยสในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะฮะ ทางสตีฟนิโคเนี่ยเขาออกมาบอกนะครับว่าผมคิดว่าคนที่น่าจะเหมาะสมมากที่สุดก็คือดิโอโก้โจต้าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกคนหนึ่งเลยทีเดียว และนั่นก็คือเหตุผลที่ผมเลือกเขามากกว่าจะเป็นดาร์วินนูนเยส และนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่นูนเยสต้องปรับปรุงอย่างมาก เมื่อโค้ชคนใหม่เข้ามาสิ่งหนึ่งที่ในหัวของผมเนี่ยคุณมักจะคิดเกี่ยวกับขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดี และคุณไม่สามารถคิดถึงอนาคตได้เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังทำกับนูนเยสเพราะเขามีสองฤดูกาลที่น่าผิดหวังจริงๆที่ผ่านมาในตอนนี้ในแง่ของการจบสกอร์แบบเฉียบคมเขายังไม่ใช่กองหน้าแบบนั้นที่คุณจะฝากความหวังในแดนหน้าได้เลยแต่ตอนนี้เนี่ยในแง่ของการจบโชต้าเนี่ยทำได้ดีกว่ามากทำได้ดีกว่ามากเสมอแต่ปัญหาของเขาคือความฟิตและนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมถ้าเป็นผมอาร์เนอร์ถ้าผมเป็นอาร์เนอร์ผมจะเลือกดิโอโกโจต้าเป็นกองหน้ามากกว่าดาวินนูนเยส นะฮะก็อย่างที่สตีฟนิโคพูดมันก็เรื่องจริงเรื่องความคมอะโชต้าคมกว่านะครับแต่ประเด็นคือโชต้าเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อย นะแต่ว่า เอานะนะฮะ ยังไงก็ยังลุ้นไอ้นุ่นมันนะเออให้มันเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลให้ได้สักทีนะครับก็ต้องบอกงี้ครับ มันก็มีข่าวออกมานะว่าถึงแม้ว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยต้องบอกงี้ว่าอาร์เนอร์สล็อตเขาบอกมานะครับว่าถึงแม้ว่าดาร์วินนูนเยสเนี่ยจะถนัดเล่นหน้าปีกมากกว่าแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากกว่าหน้าเป้า แต่ยังไงอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยก็ยังไว้วางใจนะครับแล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าดาร์วินนูนเยสเนี่ยจะทำได้ดีในตำแหน่งหน้าเป้า นะก็ต้องมารอดูรอการพิสูจน์ของเขาอีกสักฤดูกาลแล้วกันนะเออบางคนก็ท้อและบางคนก็เหนื่อยและกับดาร์วินนูนเยสเข้าใจครับ เพราะว่าเขาพลาดโอกาสทองไปเยอะมากๆนะครับใน สองฤดูกาลที่ผ่านมานะพลาดโอกาสทองแบบมันไม่สมควรที่จะพลาดอ่ะมันก็พลาด นะครับเอานะผมว่า เขาน่าจะได้ประสบการณ์ได้บทเรียนได้อะไรต่างๆนานาไปเยอะแหละจากรุ่นพี่ในทีมนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นซาร่า ลุยดิอาสนะครับเดียโก้โจต้าอะไรแบบเนี้ยนะครับผมว่าเขาน่าจะได้อะไรไปเยอะนะครับก็อยากให้เขาพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้นะครับให้มันเฉียบคมกว่านี้นะแต่ถามว่าดิโอโก้โจต้าเองถ้าไม่เจ็บบ่อยก็ดีนะเออฝากความหวังไว้ได้เสมอนะครับบอลอยู่ที่โชต้าเนี่ย ต้องบอกว่ามันหายตลอดอ่ะเออมันมันไม่มีแบบ ยิงแล้วแบบยิงทิ้งยิงขว้างอ่ะ นะเปลี่ยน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 เป็นโอกาสเปลี่ยนเป็นประตูได้เสมอนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าพูดตรงๆเนี่ยโชต้าเนี่ยคมที่สุดในเหล่าบรรดากองหน้าเราแล้วนะ <laughs> ก็ ยังไงก็อยากเห็นโค้ชคนใหม่ของเรานะครับ ขุน หรือว่าดึงศักยภาพกองหน้าของเรา ที่มีอยู่ณตอนนี้ออกมาให้ได้มากกว่านี้นะครับให้ได้มากกว่าตอนที่เยอร์เกนคล็อปทำนะครับเยอร์เกนคล็อปแกก็ดึงมาในส่วนหนึ่งละแต่มันดึงมันดึงแล้วมันยังมาไม่ได้เต็มที่อ่ะก็อยากให้ดึงให้ได้มาดีกว่านี้และให้ได้มากกว่านี้นะครับผมว่าเรามีกองหน้าที่อันตรายอันตรายอยู่ในทีมเยอะนะครับอยู่ที่จะ ดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเอาไปกันต่อครับข่าวต่อไปนะครับอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับ การขายบ้างแล้วกัน นะครับแต่ยังไม่ได้ขายออกนะอันนี้แค่ตั้งราคาไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าล่าสุดลิเวอร์พูลนะครับตั้งราคาบ๊อบบี้คลาร์กนะครับ ดาวรุ่งนะครับกองกลางดาวรุ่งเอาไว้ที่สิบสองล้านปอนด์นะครับก็ในตามข่าวเนี่ยจาก The Atlantic นะครับเขาออกมาบอกนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะขาย บ๊อบบี้คลาร์กนะครับมิดฟิลด์วัยสิบเก้าปีออกไปหรือเปล่านะครับท่ามกลางความสนใจจากเรดบูลซัลซ์บวกที่มีนะครับปาปินลินเดอร์เป็นผู้จัดการทีมนะครับปาปินลินเดอร์เนี่ยเคยร่วมงานกับทางบ๊อบบี้คลาร์กนะครับ ตอนสมัยเขาเป็นผู้ช่วยของเยอร์เกนคล็อปและก็อยากได้นะครับ นักเตะรายนี้เนี่ยไปร่วมทีมที่เรดบูลซัลซ์บวกนะครับมีหลายสโมสรด้วยนะในในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับอยากได้บ๊อบบี้คลาร์กไปแบบ สัญญายืมตัวนะครับโดยตอนนี้เนี่ยตัวเขาเนี่ยกำลังเรียกความฟิต นะครับเพราะว่า เจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับก็หายแล้วนะครับแต่กำลังเรียกความฟิตอยู่นะครับสำหรับบ๊อบบี้คลาร์กเอาเข้าจริงๆนะ ไม่ยังไม่อยากให้ขายนะยังไม่อยากให้ขายน้องมานะน้องมันเล่นดีนะครับน้องมันเล่นดีจริงๆนะอยากให้เก็บไว้หรือว่าอ่าโอเคถ้าน้องมาเรียกความฟิตได้นะครับความความฟิตถึงนะครับปล่อยยืม ไปเดอะแชมเปี้ยนชิพ หรือถ้าจะให้ดีนะเอาตรงๆนะยืมอยู่ในพรีเมียร์นี่แหละ ดีที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่า ลิเวอร์พูลก็เล่นในพรีเมียร์เนาะ <laughs> ไม่ได้เล่นที่แชมเปี้ยนชิพแต่โอเคแหละครับการไปเล่นแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมันจะสามารถ เรียกว่าไงได้โชว์ทักษะได้โชว์ฟอร์มคือ น้องมันจะได้ลงตัวจริงมากกว่าอยู่ในพรีเมียร์ลีกอ่ะเออเพราะว่าเขาเพิ่งอายุสิบเก้าใช่ไหม ถ้าจะขายขาดเลยไปอยู่กับเรดบูลซาลซ์บวร์กมันก็ มันมันก็น่าเสียดายอ่ะเอางี้ไหมอ่ะปาปินลินเดอร์ยืมไปไหม ยืมน้องมันไป นะเอาไปขุนน้องมันให้หน่อยแล้วกันเออเอาไปขุนน้องมันให้หน่อยนะเอาไทเลอร์มอร์ตันไปด้วยก็ได้ เออไปขุนให้หน่อยนะเดี๋ยวดีก็ค่อยเอากลับมานะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลกับเรดบูลซาลซ์บวร์กผมว่า มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะเนาะเออนะครับเอาไปขุนให้หน่อยนะปาปินลินเดอร์อย่าเพิ่งซื้อน้องมันไปเลยยังเสียดายน้องมันอยู่อยากให้น้องมัน ได้โชว์ฝีเท้าอีกนะครับแต่ก็ช่วยเอาไปขุนน้องมันหน่อยเพราะว่าดูแล้วเนี่ยในฤดูกาลนี้ดีไม่ดีน้องมันก็อาจจะ ไม่ค่อยได้ลงอ่ะเออนะครับก็ กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าเหมือนที่ผมดูๆนะครับก็มองว่าอาร์เนอร์สล็อตเองเนี่ยก็เป็นเป็นโค้ชที่ค่อนข้างที่จะชื่นชอบเด็ก นะครับเป็นโค้ชที่ค่อนข้างที่จะชื่นชอบเพราะว่าดูจาก pre-season ที่ผ่านๆมานะแกส่วนมากเนี่ยนะครับจะไปประคบประหงมเด็กซะเยอะแต่ก็อ่ะก็เข้าใจได้เพราะว่าตอนนั้นเราก็มีแต่เด็กเนาะที่มันลงอยู่ในทีมนะครับเหล่าบรรดาตัวจริงเขายังไม่กลับมานะเขาติดภาระทีมชาติอยู่นะครับติดภารกิจทีมชาตินะครับก็อย่างฟาบิโอคาร์บันโยอย่างเงี้ยดูดิโอ้โหแกปั้น จะปั้นแบบ เห็นเลยจงใจว่าปั้นฟาบิโอคาร์บันโยจริงๆอ่ะนะฮะก็เดี๋ยวต้องดูว่าแกจะปั้นใครอีกนะครับ รอดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะก็เป็นฤดูกาลแรกของเขาด้วยนะครับส่วนบ๊อบบี้คลาร์กเนี่ยเอาเป็นแค่ยืมก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งขายขาดเลยนะครับเสียดายเอาพูดตรงๆเสียดายนะครับเอาข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวที่ ทำให้เราอาจจะมีความหวังขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกัน นะครับเกี่ยวกับนักเตะคนนี้ครับแอนโทนีกอร์ดอนนะฮะถ้าใครยังจำกันได้นะครับแอนโทนีกอร์ดอนเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลเนาะแล้วมันก็มีข่าวต่างๆนานาว่าลิเวอร์พูลอยากได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยข่าวมันก็ยังไม่ได้ยังเงียบไปซะทีเดียวนะครับมันยังเป็นข่าวที่ว่า ลิเวอร์พูลก็มองๆอยู่นะ ถ้านิวพร้อมก็จัดการได้เลยนะเอ่อถ้านิวพร้อมก็บอกมาได้เลยเดี๋ยวลิเวอร์พูล เตรียมตัววิ่งเข้าหาแต่ว่าก็ลดราคาลงมาหน่อยนะครับร้อยล้านมันแพงไป นะครับมันมีรายงานออกมานะครับว่า เมื่อช่วงนะครับ เอ่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลังมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับการย้ายทีมของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับหลังจากในตอนที่เขาเนี่ยมีข่าวลือออกมาว่าสโมสรนิวคาสเซิลดูเหมือนว่ากำลังจะทำใจได้แล้วว่า สโมสรนิวคาสเซิลเนี่ยกำลังจะเสียนักเตะอย่างแอนโทนีกอร์ดอนนะครับ ไป ให้กับลิเวอร์พูลนะครับหลังจากในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าแอนโทนีกอร์ดอนนะครับและทางลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยกำลังกดดันอย่างหนักเพื่อให้นิวคาสเซิลตัดสินใจและยอมปล่อย ปีกชาวอังกฤษออกจากทีมโดยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับรายงานจาก The i News นะครับสื่อวงในนะฮะอันนี้ย้ำนะครับเขาบอกว่าเป็นสื่อวงในของทางสโมสรนิวคาสเซิลได้ออกมาตีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยนิวคาสเซิลได้กลับมาให้ความสนใจในตัวของโมฮัมเหม็ดคูดูสนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับและเหตุผลที่นิวคาสเซิลเตรียมที่จะเสริมทัพผู้เล่นคนใหม่ในเวลานี้ที่อาจมองว่าเป็นการเสริมทัพที่ช้าจนเกินไป แต่นั่นนะครับก็เป็นเหตุผลออกมานะครับจากการที่แอนโทนีกอร์ดอนเนี่ย อาจจะกำลังเตรียมย้ายข้าวของออกจากทีมไปเร็วๆนี้ นะครับและโมฮัมเหม็ดคูดูสเนี่ยก็คือตัวเลือกที่นิวคาสเซิลเล็งเอาไว้สำหรับการเข้ามาแทนที่ของแอนโทนีกอร์ดอนด้วยนะครับโดยสื่อ นะครับอย่าง The i News เนี่ยรายงานต่อไปนะครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะกำลังเตรียมที่จะตัดสินใจขายแอนโทนีกอร์ดอนให้กับลิเวอร์พูลเร็วๆนี้ และค่าตัวที่นิวคาสเซิลมองเอาไว้นะครับก็น่าจะไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับโดยทางนิวคาสเซิลนะครับตั้งความหวังเอาไว้ว่าค่าตัวที่ได้จากการขายแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ย จะไปทำให้นะครับเขามีเงินมากพอที่จะซื้อโมฮัมเหม็ดคูดุสมาจากเวสต์แฮม หลังจากที่เป็นที่รู้กันดีว่าตัวของโมฮัมเหม็ดคูดุสเนี่ยทางเวสต์แฮมเนี่ยเขาตั้งไว้อยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์โอ้โหอย่างโหด และถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากนะครับจากสายข่าววงในนะก็ต้องมารอดูนะครับว่า จะขายจริงหรือเปล่านะจริงๆเนี่ย เอาตรงๆนะ ถ้าผมว่า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะสู้ แต่ถ้ามันจริงนะอันนี้หมายถึงว่ามันจริงนะครับเพราะว่าไม่ได้มีใครมายืนยันนะเนาะอันนี้มันเป็นข่าวของ วงในของนิวคาสเซิลเขาออกมาเล่นเอง นะครับว่านิวคาสเซิลอาจจะขายนะครับมันต้องอยู่ที่ตัวนักเตะด้วยอ่ะว่าต้องดูอะครับว่าเปิดฤดูกาลแล้วเนี่ย แอนโทนีกอร์ดอนเนี่ย ยังลงเล่นให้นิวคาสเซิลไหมถ้าลงเล่นก็ถือว่าสถานการณ์มันปกติครับ นักเตะก็ย้ายก็ได้ไม่ย้ายก็ได้ไม่ย้ายกูก็ไม่ได้ซีเรียสกูก็เล่นต่อแต่ถ้านักเตะต้องการย้ายจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีสัญญาณบ่งบอกครับนักเตะไม่ลงซ้อมนักเตะไม่ยอมเล่นนู่นนี่นั่นยอมให้ทีมปรับอะไรก็ว่ากันไปแต่แบบนี้มันเป็นผลที่ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวเขาเนี่ยฟอร์มตก อันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีผมว่านะ ถ้าสุดท้ายดีลแอนโทนีกอร์ดอนมันไม่เกิดขึ้นจริงๆนะครับมันไม่เกิดขึ้นจริงๆเราลองปล่อยให้เขาเล่นกันนิวไปอีกสักฤดูกาล นิวคาสเซิลอาจจะเข้าใจแล้วหรือว่าเขาจะไปตกลงคุยแล้วเฮ้ยกอร์ดอนมึงอยู่กับทีมก่อนนะสักปีนึงเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเราขายให้ลิเวอร์พูลแหละแต่ว่าโอเคราคาจะไม่สูงเดี๋ยวเราจะขอไปหาตัวคนนู้นคนนี้มาก่อนอะไรก็อะไรก็ว่ากันไปนะครับต่างๆนานา อันนั้นว่าจะเป็นไปได้นะครับผมว่าถ้าเราไปดันทุลังนะ มันอาจจะซื้อในราคาที่มันแพงและสูงเกินไปแล้วซึ่งตอนนี้เอาตรงๆหน้าปีกอะ เรามันมีเยอะอยู่ ไม่ได้ว่ามีน้อยเลยนะครับซาร่าเอาจริงๆก็ยังเล่นได้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราต้องหาตัวแทนซาร่าได้แล้วผมว่าซาร่ามันก็ยังเล่นได้นะครับเขาก็ยังเล่นได้นะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้แก่เกินแกงอะเนาะแต่ถามว่าจะเอาแอนโทนีกอร์ดอนมามันก็ดีไหมมันดีไม่ใช่ไม่ดีอันนี้ก็ยอมรับว่ามันดีแต่ว่าเราจะไปซื้อในราคาที่มันสูงจริงๆเหรอถูกไหมครับแล้วเอาจริงๆถามจริงๆว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยต้องการจริงๆหรือเปล่า ในตัวของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับซึ่งทุกอย่างเป็นข่าวแต่โอเคเข้าใจได้ว่านักเตะเนี่ยมันอยากย้ายมาที่ลิเวอร์พูลเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เขาใฝ่ฝัน นะครับแต่ถ้า ต้นสังกัดเขาไม่ยอมขายในราคาที่มัน ถูกในราคาที่เราต้องการเนี่ยสุดท้ายดีลมันก็ไม่เกิดขึ้นครับยังไงก็ต้องรอดูนะครับว่าจะไปจบกันที่ตรงไหนนะครับสำหรับแอนโทนีกอร์ดอนนะครับเอามากันที่ข่าวสุดท้ายนะครับไปกันรวดเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับ ยังไม่จบนะครับเกี่ยวกับเซฟแฟนเดนเบิร์กเพราะว่าล่าสุด พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับ ก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับในการที่จะเซ็นสัญญากับเซฟแฟนเดนเบิร์กนะครับ สื่อของทางฮอลแลนด์นะเขาออกมาเล่นข่าวนี้นะครับเขาบอกว่า พี เอส วี เนี่ยนะครับต้องการที่จะเซ็นสัญญา กับ กองหลังดาวรุ่ง ชาวฮอลแลนด์นะครับจากลิเวอร์พูลก่อนปิดตลาดซัมเมอร์นี้เซฟแฟนเดนเบิร์กนะครับทำผลงานได้ดีจากการลงเล่นให้กับไมน์ศูนย์ห้าแบบยืมตัวในฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นเป้าหมายของทีมในยุโรปในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะรู้ว่าตำแหน่งในทีมลิเวอร์พูลเนี่ยของนักเตะรายนี้เนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับและนักเตะเองก็ต้องการที่จะอยากลงเล่นแบบสม่ำเสมอด้วยทั้งนี้นะครับมีรายงานออกมานะครับว่า พี เอส วี เนี่ยเคยยื่น เงินในราคาสิบสองล้านปอนด์ให้ลิเวอร์พูลไปพิจารณาก่อนหน้านี้แล้วแต่ล่าสุดลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธไปนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ตั้งค่าตัวเซฟแฟนเดนเบิร์กไว้ที่ยี่สิบล้านปอนด์นะครับถึงจะยอมคุยด้วยล่าสุดนะครับรายงานทางรายงานข่าวเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่า พี เอส วี เนี่ยกำลังเตรียมข้อเสนอใหม่เพื่อยื่นให้ลิเวอร์พูลพิจารณาอีกครั้งนะครับสำหรับเซฟแฟนเดนเบิร์กถือเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลในช่วง pre-season นะครับ ทั้งที่เตะให้กับเรอัลเบติสอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผ่านมาแต่เมื่อตัวหลักของทีมนะครับเพราะว่าตัวหลักของทีมเนี่ยได้พักไปนะครับแต่เมื่อตัวหลักกลับมาแล้วเนี่ยนะครับเขาจะเป็นตัวเลือกอันดับสี่ซึ่งนักเตะเนี่ยก็ต้องการที่จะย้ายอยู่แล้วนะครับก็ อยากให้จบดีลไปนะเออคือสงสารน้องมันอะนะครับถ้า ไม่ใช้น้องมันจริงๆแล้วก็ปล่อยน้องมันออกจากทีมก็ได้นะครับให้น้องมันมีอนาคตดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งไปมองว่าก็แหม pre-season ก็ลงทุกนัดใช่ครับเขาลงทุกนัดอยู่แล้วเพราะว่า ฟานไดยังไม่กลับมาโกนาเต้ยังไม่กลับมาถูกไหมเขายังไงเขาต้องเล่นคู่ควานซ่าอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ นะครับตอนนี้ฟานไดมาแล้วโกนาเต้มาแล้วนะครับเซฟเป็นตัวเลือกอันดับสี่แน่นอน นะครับอยู่ที่ว่า ถ้าอาร์เนอร์สล็อต เขาเรียกว่าทำเซอร์ไพรส์เอาไม่เอาโกนาเต้สำรองเอาควานซ่าสำรองเอาเซฟยืนคู่ฟานได ก็ว่ากันไปหรือจะเอาฟานไดสำรองเพราะว่าฟานไดอายุเยอะแล้วก็ว่ากันไปอันนี้ก็ต้องมารอดูแต่ผมเชื่อว่า ถ้าเราตั้งราคาที่มันไม่สูงมากนะครับ แล้วถ้าน้องมันอยากย้ายจริงๆก็ต้องยอมปล่อยน้องไปอ่าน้องมันไปละครับอย่าไปรั้งน้องมันไว้เลยนะครับอ้าวโอเคข่าวในวันนี้ก็แหม นานๆมาทักทีนะก็รอข่าวซะยาวเลยนะครับก็ขอบคุณทุกทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามาชมในวันนี้นะครับแล้วก็ชมจบแล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดกันไปเยอะๆแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากทุกท่านมาติดตามชมนะครับกับช่อง พอดวอล์กอโลน วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ